สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูหินซูเปอร์เซเว่นที่เข้ามาใหม่ของน้องกันนะคะ ไซส์จะอยู่ประมาณ สิบ สิบจุดห้า มิลนะคะ ประมาณเลยค่ะ แร่ชัดมากตามนี้เลย ถือว่าเป็นเกรดที่สวยนะคะ เกรดสวย แต่ว่าอาจจะไม่ใสมากเพราะว่าการขึ้นควอตซ์แน่นมากเนี่ยค่ะ เลยทำให้สีอาจจะไม่เหมือนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะ การขึ้นควอตซ์ขึ้นสีแบบขึ้นเหมือนแคทอายเลยค่ะ เหมือนตระกูลไหมเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งในชนิดหินเจ็ดชนิดก็คือจะมีรูไซต์ปนอยู่ด้วย ก็เลยทำให้เกิดเส้นคล้ายๆตระกูลไหมทอง ไหมเงิน ไหมนาคอย่างเงี้ยค่ะ เลย จัดว่าสวยและขึ้นชัดมากเลย สำหรับหินซูเปอร์เซเว่นนะคะ ก็คือจะรวมทุกสรรพสิ่งไว้ที่นี่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานสุขภาพนะคะ เมตตามหานิยมก็คือเป็นหินที่ถือว่ามีพลังงานอันดับต้นๆเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นที่นิยมราคาก็เลยจะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนี่นะคะ รอบนี้นะคะน้องจัดโปรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชิ้นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีโปรเหมือนเดิมค่ะ ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ นี่เลยเห็นไหม ลุ้งเจ็ดสีขึ้นแบบสวยมาก แร่ชัดเต็มทุกเม็ดเลย จัดว่าเป็นเกรดที่สวยมากเลยค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจก็สอบถามมาได้เนี่ยค่ะ เขาเขาเรียกว่าข้างในหินนะถ้าของใครมี ลุงเจ็ดสีนะคะ ก็จะแบบเฮงมากเนี่ยค่ะ เขาเรียกลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใช่ไหม จะปังๆเลย ก็ถือว่าสวยเลยค่ะ ถือว่าเป็นเกรดเกรดสวยเลย แต่ว่าสีอาจจะยังแบบไม่ได้แบบพรีเมียมกริ๊กมากนะคะ แต่การขึ้นควอตและการขึ้นแร่สวยจริงๆค่ะ สนใจก็ลองสอบถามน้องเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ